สาธารณะไหม ครับ
ได้ได้นะ
อืมที่นี่คำว่าสาธารณะเนี่ย ผมก็ประชาชนกันเนาะ แต่แล้วผมไม่ทำไมผมโต๊ะไม่ได้
มันมันอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของ เขาเขตหวงใช่ไหมล่ะ
เออ
คือมันมันมันเป็นพื้นที่ของหมู่สิบเอ็ด
เป็นการประชุมประชาคมของชาวบ้านหมู่สิบเอ็ด
เออของชาวบ้านเขาลงประชาคมกันว่าทุกปีนี่เขาจี
เป็น ดูแลพื้นที่นี้
เขาจีหวงเอาไว้พอพอลงแหปั๊บพอลงแหแล้วที่นี่เขารอให้เล่นที่หลัง
แล้ว
ใช่
เราผมจะรู้ได้ยังไงทีนี้
เอาผมก็ปักไปนั่นเดียวกับ
แม้เราจะไม่รู้ก็มาปักป่าย
โอ้ยไปอย่างนี้มีใครกระติดใดผมก็ติดใดกันนี่
อ๋อ
เอาก็มาติดตัว
เอา
เออถ้าใครจะหวงกันนี่หวงหวงนาบานยังสมมติหวงนาบานมีให้พานกับหวงใดดีกันนั่นน่ะ
ผมมันก็มันเป็นถ้ามันไม่ใช่
ฟ้านี่ก็ของที่ท่านาก็ทำทุกปีไม่ใช่ก็มีทำ
เขาทำทุกปีหมู่สิบเอ็ด
เออแล้วเขาไว้ทำไมครับไปเรียนหวงไว้ทำไม
เอา
วันนี้เนี่ยยังมีเนี่ย
เออ
เดี๋ยวแกหากิน
เออเขาก็พัฒนา
ผมก็ช่วยได้นี่เอาที่เก็บขั้นทลายขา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 แหนี่ขาแหนี่เก็บด่างทลายตอนนั้น
ดังละสี่สิบบาท
อ่าผมจ่ายให้หาสิบบาทเลยผมจ่ายร้อยนึงก็ได้
มันมันมัน ไหวเล่นแหนายไหวเล่นแหไม่ใช่
อ่า นั่นดิ ผมก็โอ้ยผมก็ไม่ใช่ว่ามาถึงนี่ตีกันหมด
ไม่ไหว มา มา มาก็มาโต๊ะทีละคนมาก็มีได้ไอ้นี่ได้ เพราะว่ามามาก็มา
บางที่ก็มีได้เด้บางที่ก็มีได้ดอกป๋าบางที่ก็มาหล่อเฉยผมก็แวะตี
มันไม่ได้ก็จะมา
หานาทีสิบนาทีมีได้ก็ไป
บอลบอลที่เขาหวง
แต่ที่นี่มันการมาหามแบบนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกต้องดอก
ไปได้
ตรงไหนตรงไหนก็หวงผมเห็นกันหวงหมดแล้วที่นี่ไปว่าเล็กหน่อยไม่ได้เดี๋ยวว่าเล็กหน่อยไปหาตีในบ่อดึงไปอายดึงมันก็
โอ้
โอ้
ยบนเขาห่วงเขาก็ห่วงบนเขาปล่อยให้
ของเขาหวงเขาทำอะไรยังไปเอาวะ
ก็ไปก็ปักป่ายกันหมด มันยากครับผมเห็นนี่
เขาทำแบบนี้ทุกปีมาแต่ไหนแต่ไรเลยดิ
ก็นั่นดิที่นี่ที่นี่ที่นี่มันก็คนตกปลาคนเล็กหน่อยตกปลามันก็ลืมหลายเนาะมันก็หากินได้ได้ตัวสองตัวมันก็ดีใจมันกลับบ้านแล้ว
ก็หลอกเมืองนั่นเขาก็มีหวงนั่นน่ะหลอกเมืองยืมเมืองไอ้ตลอดไปเมือง
นี่ก็ไปต้น บนไหนเขาห่วง
ก็ตกมันก็เลาะตกไปเรื่อยของถั่วมันของมันนั่นแหละจนตอนไหนสาธารณะมันก็รู้กัน
ไอ้บนไหนเขาห่วงก่อนอย่ามาตกเออบอกเขาบอก
โอ้ยแต่คือถ้าพูดที่หวง
ให้กันอยู่เขาก่อนมีแต่คนใหญ่มีแต่เล็กหน่อย
ก็นั่นดิก็ต้องแบ่งกันหากินนั่นดิก็นั่นดิผมว่าอยู่
ยามยามมี มีหวงเหรอก็มาเขาไม่ได้หวง
ก็มันก็ตกปลามันหาไม่ได้ดอกว่าที่ออกยามนี่ยามนี่นี่คือเห อย่างเหเนี่ยเขาก็คือยังเข้าใจ ว่าเออว่าเออถึงเวลามากก็มาลงแหหวาน ผมว่าเด็กตกปลานี่ผมบอกเลยต่อยมาลอยคนตกมีมีมัด ยังไงก็มีมัด
แต่เมื่อก่อน
ก็นั่นเด็กก็ให้เขาไปตกไปซะมีห่วงห่วงเขาดอกเนี่ยหลอกเขาหลอกมาตกไปนี่
เอาง่ายๆมาทุกวัน
เนี่ยเขาหลอกตกไปเห็นไหมมันก็ คนหากินเนาะไม่ใช่ว่าเออเจ้าเองยังหาเขากินทุกวัน
แต่มันมีใจ ในพื้นที่ของฉันบางฉันก็มีหวังดอก
อืมมันก็
หวังก็ไปเก็บเงินก็ไป
อันนี้มัน ที่รับผิดชอบของหมู่สิบเอ็ดเป็นการประชุมประชาคมของ
เก็บเงินก็ไป พัฒนาหมู่บ้าน
ไปไปน่าอยู่บ้านไหนล่ะ
ชาวบ้าน
อยู่นนม่วง
เออที่แรกประจำ
ม่วงไหน ม่วงตรงนี้
ครับ
ไอ้คนที่แรก
เออก็มีเห็นเคยมันอยากได้
ก็นั่นเลยผมก็ยังว่าก็คือเขาก็มาพูด
นับอยู่ว่าเขาหวงก็อย่ามาทำ ก็บอกแค่นั้นไม่ใช่เขาว่าให้ดอก
ถามดูว่าที่เขากับภาษีที่มันประชาคมของชาวบ้านขนาด
เออ แล้วก็อย่ามา หัวกฎหมายมากหลายมันก็ไม่ดี
โอ้ยผมก็มีกฎหมายปานนั้นก็คือขอก็
เออก็บอกกฎหมายเลยจะมาทำมาทำทำไมทำไม
น่ะเดี๋ยวหน่อยมันก็ถามว่าตกได้ไหมตกได้ไหมมันก็อยากตก
เออ
มันก็ขอ โอ้จ้าเขาติดป้ายมันก็บอกกัน
ไอ้บอลแพ้ที่ให้พวกนะมีว่าอยากจะเอาอยากเป็น
มีนาเมษาเดี๋ยวเขาลงเซ็ตอยากกระทบ
ก็จะ เออนี่เขาลงแหแล้วก็มาตบเลยเขามีความ
เออ
ก็ก็
เออ
ที่ยาบอกที่ว่าน้องอันไหนนะให้เป็นตัวอันไหนนะ
เออก็ให้ไปโก้ในทางไปนะก่อนกว่า
มันจะมีห่วงก็มีมันอยากเป็นตกกัน
มันก็ไปมันก็ไปทั่วนั่นแหละแต่ว่ามันตกมันก็เห็นมันก็ทั่วของมันนั่นแหละเวลาตก
เขาก็ไปตัวนั่น ก็ต้อง ว่าเขาห่วงเออที่สาธารณะเขาก็ห่วงไว้เอาเงินผลประโยชน์ใช้ในบ้านได้โชค ก็ต้องคิดเห็นกันดีนะมีใจที่ว่า
ว่าจะควรควร
มันมีมันมีได้มันได้มีหลายดอกมันตกมันก็ได้บางทีก็มีได้สัก
มาก็ได้ไม่ได้ก็อย่ามาตกนี่เขาห่วงแต่อย่าไปตกเลย
อีกหน่อยมันก็มองมันอย่างนี้มันก็เสียความรู้สึกแล้วมันก็เชื่อเอ้ย
บ้าน ทีเดียวกันก็ ก็ไม่ได้นะ
ความความเป็น
มีใจ มาปั๊บก็
สิทธิส่วนสิทธิของของมันเนาะก็ยังที่ว่ามันได้งั้นนะ
มา หัวกฎหมายอย่างนี้ไงหวงไว้ทำไมอะไรทำไม
เออนี่แหละนี่แหละมา
ที่ต้องมาพูดทำไม
มาลัดบอกแล้ว
เออ
นี่แหละมันนี่แหละที่บ้าน ไปร้อน
ดูแล้วก็อย่ามาเอ้ยเขาหวงไม่ใช่เขาหวงไปเอาเงินไปใช้ส่วนตัว
เข้าพัฒนา
ก็ก็ ก็ก็ผมก็บอกอยู่ก็เอออย่าให้ช่วยผมก็ช่วยได้เนี่ยเอาจะเก็บเก็บห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเก็บก็ยินดีเด้ผมก็ยินดีกัน
ก็ก็ เจ็บมาก็เจ็บได้อยู่แต่มันก็มีคุณค่าที่ว่ามันที่ แต่เนี่ยแล้วก็ที่ว่าโอ้ยตกที่ไหนมาเจ็บตั้งเงินไปแล้วมันมันยากมันยาก
โอ้ยมีมีนี่ว่าลอกถาใครมันเขามาตกนี่ก็ลองถามเลยถ้ายินดีใจก็ให้ให้ใจไปเถอะ มันไม่ได้ตกได้หมดวันดอกนี่มัน
มันก็ไม่ได้เนี่ย มาแล้วลงไงเนี่ยมาก็ไม่ได้
มีถึงชั่วโมงแล้วก็กลับหล่อนแล้วก็เด็ดก็เดินหนีแล้วก็หนีแล้ว
ไม่ได้มันเป็นต้นเนี่ยเอาพอลงแหก็โอ้ยลอยกันตกเบ็ดเลยก็ว่าลงแหไป มันก็ว่าอย่างนั้นน่ะเนี่ย
อ่า
เออก็ให้มันลงพร้อมกัน
อันไหน โต๊ะกันไหนเลยที่ท่านของเราตั้งแต่บอกเลย
ถ้าอยากมาตกมาตกพร้อมกันแต่ก็ ทำแต่ก็
น้องใน น้องติดบ้านนู่น
เออ
อันไหนมีมีคนวันเฮกลางโฮมสักทีเนาะ
คนไหนบัดนี้ก็
ก็ ความ
เสี
ไปเถอะในก็หวังก็ยัง
ยให้เอาไว้
อันไหนฝ่ายฝ่ายที่รุดพ้นเลยฝ่ายที่อยู่ถนนเนี่ยจักลือออกก็ตาย
เออ โอ้ย
ไม่ได้ความ
ลือไว้มันก็ตีหมดแหละพวก
ที่ใส่เข้าไปน่ะน้องมืด
นั่นก็ตึงรถแกตักว่าเป็นไงดู
เขามาทำวิจัยก็มาทำเอาผลประโยชน์เจ้าของเขาก็ทำด้วยความหมู่บ้าน กันอยู่เลยก็อย่ามาทำเลย เขาบอกให้ฟังเขาได้อยู่ บัดยินทีเดียวกันอยู่
เดี๋ยวอีกก็หมดเลยนะ
ของใครนะอันนี้นะ
ลูกตาค่ะ ไม่มีหรอมาถึงว่า
ส่วนเขามีห่วงก็มีก็ไปเที่ยวหาโต๊ะหาทำไปเออพอเขา
โอ้จะหมด
ลงแหแล้วไอ้เดี๋ยวก็อยากมาโต๊ะมาทำ ทำไปเวลา ยามเขาห่วงก็ คิดเห็นได้ว่าเขาห่วงไว้ทำไม กูก็ต้องคิดดูได้
โอ้ยมันตกมันก็อยากได้เราไว้เนาะมันก็อยากได้ตัวสองตัวมันก็ดีใจเกิน
ให้เขาก็อยากได้ทุกคนนั่นแหละนี่หมูนี่ก็มีอยากได้หมดแต่เขามีมาทำ
ฉันไม่ได้ว่ามาทุกวันเลยนี่ก็จนเจนนี่ปีนี้ก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเลยนี่
เรียกเขาก็มี ทุกวันมีวันหรอก
มาครั้งแรกก็หวง
มา ครั้งแรกเขาบอกแล้วก็เทียเขาได้ว่าเออ
อ๋อยังทำกับเขาหวงเลย เออ
อืม
มีใจที่มาเถียงที่มาถาม
โบแกขุดไหวเขาฉันฉันมาทีเดียวนี่ฉันก็จะขอแกสักตัวสองตัวนี่แกจะอะไรก็ตกไหม
เออ
โอ้ถ้าขอฉันก็ให้
เออ
โอ้ยเมื่อให้หมดเลยเวลา
มันก็พูดได้เลยตอนนี้แกมีมีโบเนาะ
อ่า
เออก็นั่นเดียวที่นี่อันนี้ก็มันมีเจ้าของ
เอา
มีเจ้าของไงให้ผู้ใหญ่ดูแล
นี่จะของยังไง
มันเป็นสาธารณะอยู่เลย
ทำผู้ใหญ่ดูแลกันเลย
นะ
นั่นแกเชียร์ผู้ใหญ่ในบ้านทำไมเอ้าที่แกยุ่นน่ะผู้ใหญ่ปวดยุ่นน่ะเนาะ
เอามันก็คนละประเด็นมันก็คนละอย่างกันคำว่าสาธารณะบางทีเขาไม่รู้
คนละประเด็นตรงไหนเอาแกว่าดู แกลองว่าดูนี่
เออ
ประเด็นตรงไหนเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใหญ่ดูแลอันนั้นก็ผู้ใหญ่ดูแลน่ะคนละประเด็นตรงไหนเอา
เออก็ ก็ก็แถวบ้านเขามีห่วงดิ
เอ้ามีหวงแกก็ตกแถวบ้านแกนะวะ
ไม่ได้ ว่า
เอาก็กระตกกระตกมากก็เลาะตกมาเรื่อยเลยตรงไหนเป็นสองสาธารณะในประเทศอาณาจักรประเทศไทยก็จังก็เดินมดตกมดเนี่ย
เขาหวงแกจะวัดเรื่องอะไรแกก็เลยเป็นคนที่ว่า เออแกตกกันไหนก็ตกไปตัวแกมาตกกันนี่ตกหวง
อ่ะ
เออ
ก็คำว่าเกณฑ์ว่าสาธารณะมันมีกำหนดได้แน่นอน
ผู้ใหญ่รู้แกเด็กหน่อย
ใครจะไม่รู้
เออ เด็กหน่อยเรียนหนังสือปหนึ่งมีหลวยสักอย่างเขายังไปสอนเราจะรู้ใจแกก็ใจเลยเนาะ
ก็นั่นแหละก็ย้อนใหญ่ก็จนฉันรู้เลยฉันรู้ว่าเออสาธารณะมันก็ควรใช้รวมกัน
พอรู้แกตกทำไม ถามแค่นี้ก็พอเอาแกตกแกตกทำไมเอาไปเลย
แล้วแกหวงทำไมแกหวงไปทำไม
เขาก็ยังบอกว่าแหวน
นี่ว่าหวง
บ้านว่าขายเงินเขาหมู่บ้านก็ยังบอกกันอยู่เนาะ
เอาไปไว้ส่วนรวมไปว่าเนาะ
เออก็เขามองเข้าใจว่าเขามุ่งบ้านอยู่แต่ว่าที่นี่ผมก็
ก็เป็นสิทธิ์ของนี่เพราะว่าผู้ใหญ่
ก็ผม ผมก็บอกแล้วผมก็ยินดีที่ช่วยผมจะช่วยร้อยนึงก็ได้จะเก็บสี่สิบผมช่วยร้อยนึงก็ได้
ถ้ายังไม่ทันเอาไม่ถึงเวลาแก
บ้านวันนี้ก็ได้ดอก
ฮะ
แต่วันนี้เขาไม่เอาดอก
ดูสิ
เวลา
ก็วันตอนวันเหใครเขาจะวางมาบางทีผมก็อยากได้ปลาแค่ตัว
ให้
บอกให้
เดียว
ว่ากันไหนเลยเนาะ
เราก็ที่วางแล้วก็แก
บางทีผมก็อยากได้ปลาแค่ตัวเดียวก็กลับแล้วบางที
บ้านก็มีสองว่าดอกเออ
เออ
โอ้
ไม่เป็นวานหรอกว่า นี่มีคนวานจะมาวานสามคนถึงเวลาลงวานสามคนเขาก็จะให้ลงนี่ เออ
วันนี้เขาไม่เอาดอกวันนี้
เอออย่ามาตกไว้เขาเขาเขาควร อยู่กันแล้ว ทำไปทำที่
เอา โคตรกว่าเข้าอย่างมีงาน
วันที่มันยังมาบุญอยู่ไอ้
เดี๋ยว
มันมีใจแนวมันที่มา
เพื่อถ้ามีได้ปักปลายปักไอ้ไว้ก็ที่บายเยอะนี่ก็ปักไว้แล้วเนาะหวังแล้วเนาะก็ยังห้ามจับปลา
นี่ก็พ่อมันร้อนมาในนี่เขาก็จะลงแล้วแล้ว
ตีก็มาปิดไว้งี้แหละ พอน้ำมันหลดไปคนนี้ก็พากันลงแหลงไอ้ที่นี่ก็ลอยให้เล่นเลยที่
เดี๋ยวเขาหวานแหก็มันตกก็ได้ดอกนี่
เมื่อวานแฮเหลียวยามโต๊ะก็ไม่หวงเลย
เขาเข้าหวานเอามีเบิดดอก
ยามก็มีหวงกับเงี้ยมีใครโผล่หัวมา ออกมาเลยยามผมความ
ไม่ดอกผมก็มาตกเลยนั่นแหละถ้าเวลามีเวลาเขาก็มาตก
อ๋อไม่เคยเห็นเราคนอื่นยามว่าเขาหนักเลี้ยงความนี้ไม่มีใครมา
โอ้ยแมคโครมาโกยนี่ผมก็มาตกอยู่วันนั้น
ดูหน้าเย็นทุกวัน
ปีที่แล้ว
ในไปนะอันมีห่วงหมดมันเอาแบบกองยาวจะตั้งแต่
วันไม่เคยเห็นใครมาดอกหน้าหน้ามา
ถนนจะถึง บ้านปั๊มนะ นั่นแหละเขามีห่วงดอกขนาดฟ้าก็มีคือกันนั่นเนี่ย้
ได้เดียวโอ ยทำยำ
เขามีมีอะไรเล่นแหกันอย่าง
แต่เขาก็รู้คือกันนะเนาะเวลาหากินเนาะ หาอยู่หากินเวลาไหนปลามยีกัดไหนมันยีได้
หากินทุกวัน
ก็นั่นเด้กับข้าวกินหากินทุกวันเขากินทุกวันอยู่เนาะจักอยู่ว่ายังไง ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ก็ หลุนหาเอาหรอวะ
เป็นอยู่ว่าหวานเขาก็จะไปตาม มันเป็นอยู่แล้ว
มันก็มีแต่มันตกกันขยีตะบีตะบันตกทุกวีทุกวันดอก
ใจทำได้ละคือว่าชอบ พัฒนาทำเนี้ยเงินตรงนี้เนี้ยเงินตรงนั้นมาพัฒนา เนี่ยลงไปทางพัฒนาไปแล้ว
เอาก็ฉันว่าฉันจะช่วยอยู่
จะลอยเยอะยิ่งมันทำไม
เอา ลองเก็บดูว่าแต่แหยังแขกคนละสี่สิบนึงเนาะ
เดี๋ยว
แต่แหยังแขกคนละสี่สิบ
สี่สิบเนี่ยมันมันยังไม่
อ่าพวกก็หลายดังว่าก็
ได้
หลายหรอกมันยัง
หลายบาทนะลูกพันเดียว
เอา
ได้
คนตกปลานี่ลองปล่อยเข้ามาเถอะ
พูดเล่นไปหนอ
ลองลองปล่อยใครเข้ามาเถอะเขาก็หาสิบร้อยนึงเขาก็ยินดีจ่ายกินดอกเดี
เวลาผม
ไอ้เล่ที่มา
ท่านให้พวกตู้เป็นพวกวันแท้กลางโมงก็ว่าคุยเราไปตู้เป็นมันไม่ใหญ่
พูดเล่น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 
ว่าไปกันนั้นเรา กันเออ
ลองเปิดให้เขาตกสองวันเดียวกันเลย ลองทำส่วนบางทีบางทีก็เอาวันเดียวเอา มีใครมามีมีมา
แล้วก็มาแค่สองคนก็แค่นั้นมันก็แค่
อุ้ยไม่แน่ดอก
มันใคร
มันไม่ใช่ปลาเลี้ยงปลาธรรมชาติ
มา
ก็นั่นดิมันมันปลาธรรมชาตินี่เด้เขายังมาหากินหนึ่งว่ะ
โอ้ยพวกโต๊ะเนี่ยมันบ้าเนาะมาทำงานได้
ผมยังมาเที่ยวหา ฉีด
เขามาก็
ไปหา
ได้ได้ก็แป๊วได้ได้ยังมัน
พอมาแล้ว เขาเรียกพอแล้วเขาก็พากันไปเนี่ย มันก็เลยมาเตรียม
อ๋อผมก็อยากรู้นี่แหละ
เขาก็อยากรู้ก็ชี้แจงให้แล้วก็ที่รู้ไอ้มันก็จะเอาอีก
เอาก็ ก็ไม่ได้เอาผมก็รู้แล้วแหละเออก็จะได้รู้จะได้รู้ไว
รู้แล้วมันก็แล้วไปว่าเออ
ผมก็จะได้รู้ไวไง
ไม่รู้ที่เนี่ยรู้แล้วก็ที่นี่ ว่ามันโต๊ะต้นเขา
อันนี้ผมรู้ไงบางทีเด็กหน่อยบางคนมันก็ไม่รู้มันก็คิดว่ามันก็จะมาว่ามันมันก็
มันไม่รู้ยังไงแล้วก็ปักไปเห็นอยู่ดอก
เขียนไฟไปอยู่
ก็ปักหัวไปว่าห้าม
โอ้
มันก็
จับปลาอยู่
ย
คิดคือกันกับผมนี่แหละ
เห็นมันตกก็เรียกพอไม่ได้เอ้ยเขาหัวไอ้เด้อพากัน้ลาซะมันก็พากันไปที่พอ
มันก็ไปแล ว เออมันก็พากันไปแล้วบอกนะ มาเสียบวงไปนั่น
เขาก็ผ่านไปผ่านมาอยู่
ไม่ดอกยำ
เอา ว่าผมอีก
อ้าว ก็มองมองไป
ถือว่ามินผมเด้อมึนมึนนี่ว่ามึนนี่ผมก็ฟังแค่อยากชี้แจงให้ชี้แจงให้ฟังผมก็ฟังนะ จะมาว่าผมมึนมึนไม่ได้
เนาะ ว่าไงดีเนาะ
ผมก็อยากรู้เฉยๆ ผมก็มีสิทธิ์ที่จะถาม ผมทีแรกผมก็จะว่าเออก็เออเข้าใจแล้วก็แล้วไปแค่นั้นจะมาว่าผมมึนนี่โอ้ย
เข้าใจแล้วไปก็จักก็สิมา
มันจะมามึนไอ้เนาะก็แค่ถามกันดีๆคุยกัน ไม่ใช่ดอก ไม่ใช่ว่าแกจะมาว่าใครก็ได้
มาก็มีไหนก็เรียกเขาไปแล้วก็แล้ว
เอาแต่แกก็ยังมาว่าบอกกันปับปับปับ
ฉันอู้ฉันไม่ได้ในว่าฉันถามไม่ได้ในว่าจะคำเห็นในด่าแกมึนจะคำเลย
มันก็บอกตามเหตุผลที่แกถามเลยเนาะ
โอ้ ก็เหตุผลก็เหตุผลก็ฟังอยู่แต่ว่ามีคนมาว่ากันดอก
เอา ก็มา วันก่อนว่า